สวัสดีครับผมวันนี้ก็ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับนี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมจะมาอธิบายเรื่องของ สารกำจัดแมลงนะครับตัวนี้เป็นไวท์ออยล์นะครับจะได้มาจากการกลั่นปิโตรเลียมครับผม เป็น ถามว่าเป็นสารเคมีก็เป็นสารเคมีครับผมแต่ว่ามันมันไม่มันไม่ได้มีฤทธิ์ในการฆ่าแมลงนะครับแต่มันจะทำให้พวก พวกเพลี้ยไฟไรแดงพวกนี้มันมันจะไปเกาะอยู่ตามตัวมันครับเหมือนคล้ายๆเหมือนน้ำมันนะครับ พยายามจะพูดให้ไวนะครับจะได้เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ มันจะทำให้พวกนี้เพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยเนี่ยตัวขาวๆเนี่ยแมงวีคงวีขาวพวกนี้ มันจะลอกคราบไม่ได้นะครับแล้วก็หายใจไม่ออกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่มันระบาดมากๆดีกว่าครับผมส่วนตัวนี้มันไม่เป็นอันตรายต่อคนนะครับ ฉีดได้ครับผมแต่ถ้าขึ้นชื่อชื่อชื่อว่าสารเคมีครับผมก็มีอันตรายทุกตัวแหละครับเดี๋ยวพาไปดูไอ้ตรงที่ว่าต้นที่ว่ามันระบาดเยอะๆนะครับก็จะเป็นยังไง นี่ผมไม่ได้มีค่าสปอนเซอร์เขานะไปหาซื้อเอา ยี่ห้อไหนก็ได้ครับผม นี่ครับให้ดูนะครับต้นที่ว่ามันระบาดมากๆครับผมเห็นไหมใบมันหงิกงอนะครับแล้วก็ ยอดไปเดินนะครับนี่เห็นไหมฮะ เต็มเลยเนี่ย ให้กล้องโฟกัสแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็จะเห็นได้เห็นได้ชัดเลยครับว่า เกาะแล้วก็มาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับตัวมันเองกินไม่เท่าไหร่ครับผมมันยังแพร่เชื้อไวรัสเข้าไปในต้นไม้เราด้วยนะครับทำให้ยอดไปเดินนะครับแค่แกนไม่แข็งแรงไม่โตนะครับ แล้วก็ใบล่างนี่นะฮะ นี่ครับ อันนี้กินเยอะเด็ดทิ้งไปได้เลยครับผม เห็นไหมครับ ไปดูคลิปเต็มได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยครับผมแปะลิงก์ไว้นะครับเพราะว่าคลิปเดียวมีความสั้นนะครับผม เดี๋ยวก็ไปดูคลิปเต็มได้นะครับเดี๋ยวจะพาชมมะเขือในสวนนะครับอายุประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนแล้วนะครับ